DTAC เซ็นทรัลเฟสเนาะเลือกมาหนึ่งข้อ
เชิญหมายเลข A19
อะไรกัน
ได้ค่ะ
ที่ห้องบริการ
ข้อหก
8ค่ะ
แดงสีเขียวตอนนี้มันมีเรื่องของตัว AI เนาะลูกค้ามา แล้วถ้าลูกค้ามาถามเรามีคำสั่งกับเขายังไงบ้าง ให้วางไว้ได้เลย
แต่ซัมซุงของเรานะคะก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายและก็ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขรูปภาพแปลภาษานะคะ ตัวของเราทำได้ง่ายกว่า เช่นในการเรื่องของการแปลภาษาเราสามารถ รูดหน้าจอลงมาสองครั้งของเรามีตัวช่วยแปลอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเลยแล้วก็สามารถดาวน์โหลดภาษาได้มากมายนะคะใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการค้นหาก็สามารถใช้ตัวกล้องจ่อแล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็วงไปที่สิ่งของที่เราจะค้นหาได้เลยตัวนี้ง่ายแล้วก็สะดวกมาก
เลยอันนี้ก็เลยเฉพาะซัมซุงเนาะ
ใช่
แค่อ่านรูปภาพแล้วก็เห็นเจนได้ดีกว่าเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
generate ของเราจะเป็น AI ใช่ไหม
ใช่จะเป็นจริงเราสามารถแตะที่รูปภาพแล้วก็กดแก้ไขรูปภาพตัว AI ของเราก็อยู่ด้านข้างสามารถเลือกใช้งานในเรื่องของรูปภาพเพื่อขยายต่างๆรูปภาพตัวนี้อยู่ในตัวเครื่องของเราเลย
ข้อสอง วันนี้ลูกค้า iPhone อยากจะตั้งค่าหน้าจอให้รวมถึงแอปมาส่วนด้านหน้า
ของเราเข้าง่ายๆมากเลยค่ะในเรื่องของเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลือกไปที่หน้าจอหลัก ง่ายๆลูกค้าสามารถเลือกที่หน้าจอหลักเท่านั้นตัวแอปพลิเคชันของเราก็จะมารวมตัวอยู่ที่หน้าตัวเครื่องเลยตัวนี้ใช้งานง่ายๆทำให้ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนการใช้งานคุ้นเคยมากยิ่งขึ้น
โจทย์ข้อที่สาม โอ้เลือกแม่นจังนะ ต่อจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้มันเป็นการรวมหน้าจอแอปใช่ไหมตอนนี้ปุ่มนำทาง
ได้ สำหรับลูกค้าที่ใช้ซัมซุงของเราไม่ต้องกังวลค่ะในเรื่องของการใช้งานปุ่ม นำทางของเราสามารถเปลี่ยนได้เลือกไปที่จอภาพ แล้วก็เลือกไปที่แถบนำทางสามารถเลือกเป็นแถบนำทางแบบปัดได้ตัวนี้ใช้งานง่ายๆลูกค้าก็ปัดออกจากหน้าจอได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนการใช้งานมาก
แล้วถ้าเลือกแบบนี้แล้ว Circle to Search ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ปกติค่ะลูกค้าสามารถ กดค้างไว้
กดค้างไว้เลยไม่ต้องปัด
กดค้างไว้
เดี๋ยวข้อสุดท้าย ปัดได้ ลูกค้า เลือกเป๊ะนะลูกค้า อยากจะสร้าง widget เป็นลูกค้าขาย iPhone เนี่ยวันนี้อยากสร้าง widget เช่น widget ของตัวกล้อง
ง่ายๆเลยกดไปที่หน้าจอหลักของเรา ตัวนี้จะเข้าเมนู reset ให้อัตโนมัติสามารถเลือก เมนูต่างๆที่เราจะมาใช้งาน
สมมติตั้งกล้องนะตั้งกล้อง
เลือกของไปที่กล้องเลย แล้วก็กดคำว่าเพิ่ม ตัวเมนูกล้องของเราจะมาอยู่บนหน้า widget ของเราตัวนี้สร้างง่ายๆเลย